เลนของเราอีกแล้วยิ่งเหลือน้อยอยู่ด้วย นะครับเราทำอ้อยเราหวังอะไร เอ้าไม่เอา30 ตันหรือ ใครเอา30 ตัน เอา30 ตันไหม อยากได้ไหม อ่ะใครอยากได้30 ตัน30 ตันขาดทุนเอาไหม อ้าวทำไมล่ะ เขาทำโครงการ100 ตันขาดทุนไปแสนกว่าเขายังทำเลย แล้วเราไม่เอา30 ตันหรือ นะครับดังนั้นทำอ้อยเอาอะไรครับ กำไรถูกไหมครับแล้วอยากได้กำไรเยอะหรือได้กำไรน้อย แสดงว่าเราทำอ้อยต้องการ กำไร สูงสุดครับ จังหวะเวลา สำคัญมากนะครับใครเรียนห้องนี้นั่งหลับไม่ได้ตัวนี้ไม่จบไม่รู้เรื่อง เขาถึงมาบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นสิ่งที่คุณกิโดบริหารงานไม่ว่าแปลงไหน ที่ไหนใช้สามเหลี่ยมแห่งความสำเร็จในการบริหารงานทุกที่ครับ ผมบอกเลยนี่คือหัวใจของคุณกิโด จังหวะเวลาคืออะไรทำไมมันถึงทำให้เรากำไรสูงสุด การปลูกอ้อยบ้านเรามีกี่ฤดูครับ มีอะไรบ้าง หนึ่งข้ามแล้ง สอง ต้นฝน อ่ะมาเรามาพูดต้นฝน ต้นฝนการจับจังหวะเวลา timing ของมัน ทำง่ายไหมจับง่ายไหมจังหวะเวลา อ้าวทำไมถึงบอกว่ายากเราความชื้นดีทำไมยากล่ะ ฮะ อ่ะวันนี้เราจะปลูกละเตรียมพันธุ์อ้อยตัดเรียบร้อยกองไว้หัวแปลงเรียบร้อยคืนนี้ซัดมาสัก100 มิลปลูกได้ไหม แล้วพันธุ์อ้อยทำไงอ่ะ เสียไหม เสียจังหวะจับง่ายไหม ยากมาก พรุ่งนี้เราจะฉีดยาแล้วเฮ้ยยาเริ่มมาเว้ยจะฉีดยาแล้ว คืนนี้ซัดไม่สัก80 มิลฉีดได้ไหม ไม่ได้จังหวะเวลาได้ไหม ไม่ได้การทำงานในจังหวะเวลาไม่ได้เสี่ยงขาดทุนไหม ถ้าคุณกิโดบอกว่าถ้าเสี่ยงขาดทุนไม่ให้ทำครับ อ้อยต้นฝน คุณกิโดบอกโนครับไม่ให้ทำเพราะการจับจังหวะเวลา ยากมากดังนั้นการจับจังหวะเวลาง่ายที่สุดก็คือต้อง ข้ามแล้งครับ ก็คือปลายฝนนั่นเอง ปลายฝนหมายความว่าปลายฝนที่บ้านเรา อ่ะอีสานเนาะไทยอีสานผู้ใดไทยอีสานครับ อ่ะอุดรครับ อ่ะอุดรฝนหมดเมื่อไหร่ครับ กันยาตุลาต้นตุลาหมดยัง หมดแล้วเอ้าต้นตุลาหมดแล้วเอาต้นตุลาปกติเราจะไถได้เดือนไหน เอาปลายกันยาเลยเหรอ เอางานรีบงานรีบงานรีบ งานมันเร่ง ครับก็ไม่เป็นไร แต่ จังหวะเวลาอย่างนี้นะครับ timing ของสิ่งที่คุณกิโดให้ concept ว่าดีที่สุดในการปลูกอ้อย ผลผลิตดีสุด อัตราการงอกดีสุด นะครับ ปลูกดีสุดอัตราการงอกดีสุดต้นทุนต่ำสุดผลผลิตมีโอกาสได้สูงสุด นะครับคุณกิโดให้จังหวะเวลาคือ30วัน โรงงานน้ำตาลเองต้องปลูกให้เสร็จภายใน30วันครับ ดังนั้นจังหวะเวลาที่ดีที่สุดเขาเรียกนาทีทองเนี่ย คุณกิโดให้30วันครับ30วันหมายความว่าไงครับนับตั้งแต่คุณไถได้ คุณจะมีกี่แปลงก็ไม่รู้คุณมี10แปลงปีนี้จะปลูก10แปลง สมมติว่าแปลงที่1 2 3 4 5 6ปีนี้คุณจะปลูกทั้งหมด6แปลง คุณต้องบริหารการปลูกให้เสร็จ6แปลงเนี่ยภายใน30วันครับ หลักการในการบริหารทำไมทำไมฝรั่งมันซื้อคันใหญ่ๆกันวะเพราะมันรู้แล้วว่าถ้ามึงทำอย่างเงี้ยกูตายแน่เลยไม่ทัน แต่เขารู้ก่อน2เดือนไง เขาไม่ได้รู้ก่อนแค่พรุ่งนี้เขารู้ก่อน2เดือนโอ้ยถ้ามึงบริหารเงี้ยมึงตายแน่เลยมึงไม่ทันหรอก30วันน่ะ เขาต้องเปลี่ยนความคิดเอ้ยอย่างนั้นไม่ได้แล้วอยู่ถ้าบริหารงี้ปุ๊บอยู่ต้องไปหาซื้อจำรถไถมาใหม่ ไปซื้อเครื่องมือมาใหม่ที่มันทำเหลือแค่วันเดียว เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวกำหนดไง ฝรั่งเขาก็ไม่โง่หรอกครับไปซื้อคันใหญ่ๆมาขับเล่นน่ะไม่ใช่เขาต้องรู้เราซื้อคันใหญ่มาต้องคุ้มไหม คุ้ม ซื้อเครื่องมือตัวนึงเป็นแพงๆเป็นล้านๆมา ต้องคุ้มไหม ต้องคุ้มครับ เขาละเอียดกว่าเราเยอะเขาใช้เครื่องคิดเลขนี่กดจนเครื่องจะพัง เพราะเขาต้องคำนวณทุกอย่างมากกว่าเราเพราะเขาค่าใช้จ่ายเขาแพงกว่าเราไหม แพงกว่า นะครับดังนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่จะบอกเราว่า คุ้มหรือไม่คุ้มนี่แค่40ไร่ถูกไหมครับแล้วถ้าแปลงเราไม่ใช่40ไร่อาจารย์ของหนูแต่ละแปลงนี่100เทิร์นทั้งนั้นเลย สูตรนี้ก็ต้อง ปรับ ถูกไหมครับสูตรนี้ก็ต้องปรับใหม่ ถูกไหมครับนี่เพียงแต่เป็นการยกตัวอย่างที่จำนวน40ไร่มาให้เห็น นะครับถ่ายรูปไว้ยัง เรียบร้อยแหมเก็บทีอย่างเงี้ยไวเชียอย่างนี้ไม่ต้องสอนเลยนะแชะแชะแชะกันหมดเลย นะครับอ่ะโอเค อันนี้คือจังหวะเวลา timing ที่ถือว่าคุณกิโดใช้ เห็นไหมเพิ่งจะตัวแรกเองนะเนี่ยจะหมดเวลาแล้ว อีก2ตัวมาต่อป.2 กันแล้วกัน Quality yes ก็คือ quality เห็นไหมก็คือ คุณภาพครับ คุณกิโดให้ความสำคัญอีกตัวที่2คือคุณภาพครับ หมายความว่าไงครับจังหวะเวลาคุณได้จริงครับโอ้โหอาจารย์ผมเข้าแม่นเป๊ะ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 เลยเขาอาจารย์แชมป์บอกให้ไถลึก40พวกไถ20จะรีบกลับอ่ะเดี๋ยวมันไม่ทันอ่ะเอา20พอแล้ว เขาบอกให้ปลูกลึกเท่านั้นกบเท่านี้ไม่ได้สักแปลง ทำไม่ได้อย่างนี้ถือว่าได้คุณภาพไหม โอกาสจะขาดทุนไหม แล้วเราจะได้กำไรสูงสุดไหม ไม่ได้ครับ ดังนั้นคุณทำงานเนี่ยคุณยูโดบอกแล้วว่าทำงานแล้วคุณจังหวะเวลาได้แล้วคุณต้องได้ คุณภาพด้วย มันถึงจะทำให้คุณได้ กำไรสูงสุด เห็นไหม มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้กำไรสูงสุดคือจังหวะเวลาคุณได้แล้ว นะแต่คุณภาพคุณได้หรือยังการปรับตั้งเครื่องมือทำไมอาจารย์แชมป์ถึงต้องบอกว่าต้องปรับแขนอย่างนั้นต้องปรับแขนอย่างนี้ความเร็วรอบต้องเท่านั้นเท่านี้ เพราะอะไรเพราะคุณกิโดสอนมาหมดแหละเพื่อให้ได้อะไรครับ คุณภาพครับ ทำไมอาจารย์แชมป์พ่นต้องเอาตลับเมตรมาวัดเอาไอ้นั่นมาแทงเพื่ออะไรครับ คุณภาพครับ ไม่งั้นคุณจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ทำไมคุณต้องใช้เหล็กแหลม แล้วคุณจะรู้เหรอลูกน้องคุณลักไก่หรือเปล่า เพราะมันอยู่ข้างล่างคุณมองเห็นไหม ไม่เห็นครับ คุณจะเอาอะไรมาเช็คลูกน้องเฮ้ยไถเรียบร้อยครับเจ้านาย ripper มิดดิ่งเลยครับ คุณเชื่อไหม คุณก็เชื่อ เพราะอะไรอ่ะไม่รู้จะทำไงอ่ะก็มันว่าอย่างนั้นก็ไปอย่างนั้นแหละ ถูกไหมครับดังนั้นคุณก็จะต้องมีอุปกรณ์ในการตรวจสอบว่าเขาได้คุณภาพหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ ผมบอกเลยว่าวิธีการของอาจารย์ยูโดก่อนจะปลูกคุณต้องส่งคุณภาพมาตรวจก่อนผมอันนี้แนะนำโรงงานน้ำตาลเลยนะครับ แนะนำโรงงานน้ำตาลเลย เวลาลูกน้องเตรียมดินเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งปลูกครับเอาเหล็กแหลมไปแทงก่อน สุ่มเช็ค ถ้าไม่มีดาน ปลูกครับ แต่ถ้าไปทิ่มตรงไหน เจอดานครับ ripper มาใหม่ครับ แล้วมันจะไม่พลาดครับ และไอ้ลูกน้องมันจะรู้โอ้ลูกพี่เดี๋ยวนี้รู้ทันกูเว้ย ครับรู้ทันเว้ย นะมันจะไม่กล้าหมกเม็ด นะครับดังนั้นครับ คุณภาพจังหวะเวลาครับคุณภาพครับ สำคัญที่สุดครับตัวที่3ครับ S mean what mean S S คือ standard ครับ Standard ครับ Standard คืออะไรครับ มาตรฐานครับ ถามว่าเอ๊ะก็คุณภาพมีแล้วทำไมต้องมีมาตรฐานด้วย มาตรฐานหมายความว่าถ้าคุณทำงานมีอยู่10แปลงอ่ะ6แปลงปีเนี้ยคุณทำไป5แปลงเนี่ยได้จังหวะเวลาดีหมดเลยไถเถยดีหมดเลยมีแปลงสุดท้ายเนี่ย มันไม่ทันเลยอ่ะจังหวะนิดเดียวเองพลาดเลย นะ เลยทำให้แปลงที่6เนี่ย ไม่กำไรตามเป้าหมาย อย่างนี้ถือว่าจะได้กำไรสูงสุดไหมครับ ไม่ได้ครับ ดังนั้นการทำงานของคุณกิโดครับ ต้องได้ จังหวะเวลา ทุกแปลง ต้องได้ คุณภาพ ทุกแปลง มันถึงได้ มาตรฐานออกมา